สวัสดีค่ะ มาดูวิธีจัดช่อช็อกโกแลตเฟอเรโร่ทรงกลมงบ 9,000 กันค่ะ เตรียมแบงค์พัน9ใบ ช็อกโกแลตเฟอเรโร่9ลูก กุหลาบผ้าสีแดง ยิปโซสีขาว พลาสติกใสรองปกขนาด A4 แม็ก กรรไกร ริบบิ้นลวด ริบบิ้นผ้าสีทอง ริบบิ้นผ้าสีแดง ไม้เสียบลูกชิ้น แท่งโฟมขนาด 5x20 เซน กระดาษสาสีขาว ป่านตาข่ายดิ้นทอง ป่านเคซี่สีแดง เราจะตัดพลาสติกใสรองปกนะคะ ให้เท่ากับแบงค์พันแบบนี้ค่ะ นำแบงค์พันมาเทียบกับพลาสติก แล้วก็วัดขนาดนะคะ ใช้กรรไกรตัด ตัดให้ได้ 9 ชิ้นค่ะ พลาสติกใสรองปกสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แผ่นละ 3-5 บาท ตัดให้เท่ากับแบงค์พันค่ะ วัดขนาดแล้วตัดทั้งหมด 9 ชิ้นค่ะ เท่ากับจำนวนเงินของเรา จากนั้นเราจะนำไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ มาเสียบเข้ากับช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ดึงสติกเกอร์คำว่า Ferrero Rocher ออก วางไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเรานำริบบิ้นลวด จะใช้สีแดงหรือว่าสีที่เราชอบก็ได้นะคะ ครูแม่สุใช้สีชมพูค่ะ สีชมพูบานเย็น โค้ง ไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะคะ ล็อกช็อกโกแลตให้ติดกับไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จากนั้นติดด้วยเทปใสที่ด้านล่าง ติดให้แน่นนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลวดให้ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ให้เขาคาดกันเป็นกากบาทนะคะ ดึงช็อกโกแลตไว้ไม่ให้หลุด จากนั้นก็นำสติกเกอร์คำว่า Ferrero Rocher มาติดที่ด้านบนเลยค่ะ ด้านบนช็อกโกแลตเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำธนบัตรค่ะ และปกใสพลาสติกใสนะคะ มาวางคู่กันแบบนี้ แล้วค่อยๆม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ ให้เป็นกรวยสามเหลี่ยม ให้มีเป็นมุมแหลมอยู่ข้างบน 2 อันนะคะ จะทำเป็นรูปหัวใจค่ะ ด้านล่างติดด้วยเทปใสให้แน่น จากนั้น ส่วนที่เป็นมุมแหลมขึ้นไปค่ะ เราจะค่อยๆโค้งไปทางด้านหลังนะคะ ติดเทปใสที่ธนบัตรแค่นิดเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ โค้งไปด้านหลัง เราจะทำเป็นเหมือนกรวยรูปหัวใจนะคะ ติดเทปใสนิดเดียวค่ะ นี่นะคะ ได้เป็นกรวยรูปหัวใจแล้วทำทั้งหมด 9 ชิ้นค่ะ เราจะตกแต่งหัวใจของเราด้วยป่านตาข่ายดิ้นทองสีแดงค่ะ ตัดให้มีขนาด 15 คูณ 15 เซน จากนั้นตัดเข้าไปตรงกึ่งกลางแบบนี้นะคะ ฝั่งเดียว แล้วค่อยๆใส่หัวใจตรงกลางค่ะ ม้วนป่านตาข่ายดิ้นทองนะคะ ให้ล้อมรอบหัวใจ ติดเทปใสที่ด้านล่างค่ะ เขาก็จะเป็นกรวยเหมือนกันแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด 9 ชิ้นค่ะ ตามจำนวนเงินแล้วก็ช็อกโกแลตที่เรามี ทำหัวใจทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ เสียบที่ด้านบนของแท่งโฟมค่ะ ชิ้นที่ 1 ไว้ตรงกลาง ชิ้นที่ 2 3 4 เราจะเสียบรอบๆค่ะ แบบนี้นะคะ จนครบทั้งหมด 9 ชิ้น พยายามเสียบให้เป็นวงกลมค่ะ ครูแม่สุเสียบทั้งหมด 5 ชิ้นแล้วนะคะ อีก 4 ชิ้นก็แทรกตรงกลางแบบนี้ค่ะ เสียบครบทั้งหมดก็จะได้เป็นวงกลมนะคะ อยู่ตรงกลางของช่อ จากนั้นเราจะเสียบกุหลาบผ้าสีแดงค่ะ รอบๆช่อ ครูแม่สุใส่ทั้งหมด 7 ดอกนะคะ เว้นระยะห่างเท่าๆกัน แล้วแซมด้วยยิปโซสีขาวค่ะ เป็นยิปโซพลาสติก ซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ดอกไม้นะคะ ร้านขายดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ จนรอบช่อ จากนั้นเราจะนำกระดาษสาสีขาวค่ะ มาตัดให้มีความยาวเลยแท่งโฟมออกไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1 นิ้ว ติดด้วยเทปใสค่ะ แล้วม้วนกระดาษสา ล้อมรอบแท่งโฟมค่ะ ดึงให้ตึงๆนะคะ ม้วนให้แน่น จากนั้นเราจะเย็บด้วยแม็กค่ะ แม็กเย็บกระดาษเย็บที่ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเพื่อป้องกันไม่ให้กระดาษสาหลุด ด้านล่างค่ะ พับด้านบนด้านล่างลงมา เราจะได้เป็นมุมแหลมซ้ายขวาสองข้างค่ะ จับมาชนกันที่ตรงกลางแล้วเย็บด้วยแม็กเลยค่ะ ครูแม่สุจะตัดกระดาษสาสีขาวนะคะ ให้มีขนาด 50 คูณ 60 เซนค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดขึ้นไป พอกางออกก็จะได้มีขนาด 50 คูณ 60 เซน แล้วพับตรงกลางให้เขามีรอยนะคะ รอยตรงกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นจะจับจีบตรงกลาง 2-3 จีบนะคะ แล้วก็เย็บด้วยแม็กเลยค่ะ จับเป็นจีบเล็กๆแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมด 3 ชิ้น เราจะนำไปล้อมรอบนะคะ แล้วก็มัดด้วยยางวงค่ะ เราจะมัดกระดาษสาให้ติดกับแท่งโฟมโดยใช้ยางวงค่ะ นี่นะคะ มัดด้วยยางวงแบบนี้ ให้กระดาษสาสูงกว่าดอกกุหลาบเล็กน้อยค่ะ เท่าๆกันนะคะ แผ่นที่3ค่ะ พอใส่ครบทั้ง3ชิ้นแล้วนะคะให้เราดันกระดาษสาที่อยู่ด้านล่างดันขึ้นไปค่ะแบบนี้ ทั้ง3ชิ้นค่ะพยายามจัดให้เท่าๆกัน อาจจะใช้แม็กเย็บก็ได้ค่ะ แล้วด้านล่างนะคะเราจะมัดด้วยยางวง มัดให้แน่นเลยค่ะ เขาก็จะได้เป็นระบายรอบช่อดอกไม้นะคะ จากนั้นตัดป่านเคซี่ค่ะ ป่านเคซี่สีแดงตัดให้มีขนาด 25 คูณ 25 เซนนะคะ จำนวน4ชิ้นค่ะ เดี๋ยวครูแม่สุแบ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ได้ขนาด 25 คูณ 25 เซน นำมาล้อมรอบช่อค่ะ เราจะใช้3ชิ้นนะคะ ห่อรอบช่อแบบนี้ เย็บด้วยแม็กค่ะ แล้วเว้นช่องว่างเท่าๆกันนะคะ ส่วนชิ้นที่4เราจะใช้หุ้มแท่งโฟมด้านล่างค่ะ ค่อยๆม้วนหุ้มแท่งโฟมด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดด้วยยางเลยค่ะ รัดด้วยยางไว้ก่อน จากนั้นตัดริบบิ้นผ้าสีแดงกับริบบิ้นผ้าสีทองให้ยาวประมาณ120เซนค่ะ วางริบบิ้นสีทองไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถออกแบบสีได้ตามที่วัสดุของเราที่มีค่ะ นำมามัดช่อด้านล่าง ทับตรงยางวงเลยค่ะ แล้วมัดเป็นปมให้แน่นเลยค่ะ ดึงให้แน่นแล้วก็มัดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะมาทำโบกันค่ะ วางริบบิ้นสีทองไว้ด้านบนริบบิ้นสีแดง ปล่อยหางโบนะคะ ให้ยาว 20 เซนค่ะ เย็บแม็กไว้ จากนั้นค่อยๆโค้งค่ะ โค้งริบบิ้นให้เป็นเลข8แบบนี้นะคะ ได้เลข8ตัวที่1แล้วค่ะ เย็บแม็กไว้ตรงกลาง จากนั้นโค้งอีกรอบค่ะ โค้งไปด้านหลังนะคะ ขึ้นบน แล้วก็ค่อยๆจับริบบิ้นให้โค้งลงมา ด้านหน้าค่ะ ลงล่าง ได้เป็นเลข8 2ตัวแล้วค่ะ เย็บแม็กไว้ก่อน ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วนลงมาด้านหน้าลงล่างค่ะ จับตรงกลางให้แน่น เย็บด้วยแม็ก ปล่อยหางโบให้ยาวเท่ากันค่ะ ประมาณ 20 เซน ใช้กรรไกรตัดหางโบค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ ด้านบนครูแม่สุจะทำเป็นโบ6หูเหมือนเดิมค่ะ ใช้ริบบิ้นสีทอง เนี่ยนะคะ โบ6หู จับตรงกลางให้แน่นแล้วเย็บด้วยแม็กไว้เลยค่ะ ปล่อยชายริบบิ้นให้ยาวเท่ากัน จากนั้นนำโบชิ้นที่2นะคะ วางด้านบนโบชิ้นที่1แล้วนำไปมัดเข้ากับช่อดอกไม้ของเราเลยค่ะ มัดให้แน่น เดี๋ยวคุณแม่สุดึงนะคะ ดึงให้แน่น แล้วใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นทุกเส้นค่ะ ให้เป็นแฉกสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ริบบิ้นของเราก็จะได้ไม่ลุ่ย เสร็จแล้วค่ะ ช่อช็อกโกแลตเฟอร์เรโร่งบ 9,000 บาท ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามตรงนี้ค่ะ แล้วกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียววันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ลองทำกันดูนะคะ